ซึ่ง เหลือกรุงศรีวิไลฮะมิตรชัยบัญชาก็ตายไปแล้ว ครับตกเฮลิคอปเตอร์ครับแล้วก็สรพงษ์ชาตรีตายสมบัติตาย เหลือกรุงศรีวิไลคนเดียวครับพระเอกอมตะตลอดกาลนะครับ ดาราดาวร้ายฝ่ายของ ที่ประกบคู่กันกับพระเอกยุคนั้นก็จะเหลือคุณฤทธิ์ลือชามั้งครับ พิภพผู้พินโยเกชาเปลี่ยนวิถีเสียชีวิตหมดนะครับ นาถภูวนัยยังมีชีวิตอยู่ฮะ นาถภูวนัยเป็นรองผู้ว่ารายการจังหวัดนะครับ ทูลหิรัญยทรัพย์มาลุงดามยังอยู่มั้งครับมารุ่นเก่าๆครับนี่รุษลิจันยาทูลหิรัญยทรัพย์ <laughs> แต่ว่าถ้าดังจริงๆมันต้องสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรีไงนะ